มีนิสิตมาถามผมครับเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอลไทยกับโปแลนด์นะครับก็ถามว่าอาจารย์ครับ โปแลนด์นะครับถ้าเป็นโค้ชเนี่ยจะพูดอะไรกับเขาบ้างในช่วงเซตห้านะครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วในในการแข่งขันเนี่ยคู่นี้มันมันมีความสูสีนะครับมากเลยแล้วก็ โปแลนด์เนี่ยแบกความกดดันไว้จำนวนมากเลยเพราะจริงๆจริงๆแล้วก็ถูกคาดเดาว่าเป็นผู้ชนะแต่แบกความกดดันไว้อย่างที่ผมเคยพูดไว้ครับว่าแบกเมื่อไรก็ตามแต่ครับความคาดหวังความกดดันพังหมดครับ นะครับพอถึงเซตห้านะครับซึ่งจริงๆแล้วโปแลนด์เนี่ยก็กลับมาตีเสมอได้ ตรงนั้นนี่เองครับผมบอกเลยว่าการเป็นโค้ชโปแลนด์เนี่ยจริงๆในสิ่งนั้นสิ่งที่ต้องเน้นนะครับคือต้องบอกแค่ว่าลืมสิ่งที่เคยผ่านมาไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับต่อไปในในเซตที่ห้าแต่ขอให้ เซตที่ห้าเนี่ยเล่นให้เต็มที่เพื่อตอบสนองเสียงเชียร์คนที่มาเชียร์เรา ทั้งหมดเต็มสนามมาเชียร์เราเพราะฉะนั้นดังนั้นวันนี้เล่นให้เต็มที่เล่นสนุกเพื่อตอบแทนสิ่งนี้แล้วก็ตอบแทนใจตัวเองเล่นให้สนุกกับ เซตที่ห้าแล้วพยายามให้เต็มที่นะครับตัวที่น่าจะเอ่อเรียกว่าพูดถึงในช่วงของเซตที่ห้านะครับแล้วนิสิตก็ถามผมอีกว่า อาจารย์ครับแล้ว ทีมไทยล่ะครับ นะฮะก็ต้องบอกครับว่าโดยเฉพาะทีมไทยที่โดยด้วยความเป็น underdog นะครับจริงๆก็ผมเชื่อว่า underdog ครับจริงๆแล้วระดับโลกนะฮะ สูงก็สูงกว่าเราบอลก็เร็วกว่าเราเซตบอลสูงกว่าเราแข็งแรงกว่าเราคือมันต้องบอกฮะดีกว่าเราหลายๆอย่างแต่ผมต้องขอว่าชื่นชมทีมชาติไทยฮะที่ที่ทำได้เต็มที่ฮะแล้วก็ผมบอกว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากนะครับคือในส่วนของของเรียกว่าเมื่อไรก็ตามแต่ถึงเซตห้านะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยนะหลักการนะฮะ สิ่งที่ผ่านมาปล่อยมันครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ปล่อยมันครับอยู่กับปัจจุบันครับอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆโดยเฉพาะ ถ้าเป็นการพูดกับทีมชาติไทยนะครับผมจะบอกงี้ว่าใช้คำนี้แบบนี้ฮะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต สิ่งที่คุณทำคุณทำได้ดีแล้ว แต่สำคัญคือคุณทำได้ดีมากกว่านี้อีก ดังนั้นตรงนี้ครับ อยากให้เราทุ่มเทพลังที่ได้มาจากการฝึกซ้อม เชื่อมั่นในทีมเชื่อมั่นใน โค้ชเชื่อมั่นในแรงเชียร์เสียงเชียร์ของคนไทย เซตที่ห้าเซตตัดสินไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตจงสนุกกับเกมทำให้เต็มที่ทำตามแผนเต็มที่นั่นแหละครับคือสิ่งที่จะทำให้คุณทำได้และคว้าชัยชนะกลับบ้านเรา ประมาณนี้ฮะนะครับลองลองดูครับว่าจริงๆแล้วว่า ประเด็นพวกนี้ครับพอใช้เข้าไปเนี่ยมันจะสร้างแรงบันดาลใจขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าผมก็ผมก็ตอบเด็กไปงั้นฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับหลายๆท่านนะถ้าเกิดเจอสถานการณ์เหล่านี้ครับลองใช้คำพูดเหล่านี้ครับเข้าไป นะครับเอาไปใช้ดูนะครับ